อ่าเช้าแล้ว โอเค ต้อนรับวันใหม่ แรปเตอร์หนูเอาเลือดไปบ้างลูก up level บ่อยแล้ว เออ ให้ถือขึ้นหน่อย ก็เดี๋ยวเช้านี้ครับผม เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์อะไรภายในบ้านเสร็จก่อนนะผม และจะเดินทางไปถ้ำ เรียกว่าลงถ้ำครั้งแรกของโหมดนี้เลยเนาะ ก็เราทำอะไรไม่ถือว่าเพียบพร้อมนะผม แต่อยากลงถ้ำและถือว่าได้เวลาแล้ว ความจริงจะลงเร็วกว่านี้ก็ได้นะ ลงตั้งแต่ประมาณเลเวลยี่สิบก็ได้นะผมนี่ <laughs> ปากดีนะซีรีส์เขาให้ ก็นั่นแหละครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปลงถ้ำเนาะ เดี๋ยวจะไปถ้ำแรกเลยครับผม ถ้ำที่คิดว่า ก็คิดว่าเบาที่สุดนะ ไหนๆเราก็มีกบแล้วด้วยนะผม ทุกคนก็ไปกันได้นะผม ช่วงแรกๆก็ไปกันได้เลยเนาะ โอเค เช้านี้ก็ทำการปิดฟงปิดไฟให้เรียบร้อยก่อนครับผม ประหยัดไฟ อ้าว เอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ โทษที่มันมีปัญหาตลอดเลยนะ อาการมันเป็นยังไงเฮ้ย เออ โทษมันชอบมีปัญหาที่สุดแล้ว โอเคครับผม เมื่อวานนะผมพี่ก็ไปจับกบเคโลโลมานะผมนี่เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะใช้เจ้านี่แหละพาไป ก่อนอื่นก็ต้อง เดี๋ยววันนี้พี่พามาทำของทำอะไรหน่อยนะ เอ้ย ไม่มีไอ้นั่นเลย เบอร์รี่ดำก็ไม่มี narcotic แต่วันนี้ครับผมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเบอร์รี่ดำหรอกนี่ ที่เราจะทำนะผม เดี๋ยวเอา spark powder ก่อน เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปจับไดโนเสาร์เราไม่ต้องทำ narcotic ครับผม แต่เราจะทำยาตรงข้ามกันนะผมทุกคน อ่า เดี๋ยวทำ spark powder ไว้ก่อน เดี๋ยวจะบอกแล้วกันนะผม เดี๋ยวเพิ่มหินด้วย ทำทำเสร็จก่อน spark powder นี่ทำไม่ยากนะผม ก็ใช้หินกับ flint แค่นั้นเองครับผม โอเค แตกยากแตกเย็นเหลือเกิน นี่เรายังไม่มีพวกเอ่อขวานแล้วก็เป็นพวก pickaxe สีฟ้าด้วยนะผม คือถ้ามีของพวกนั้นนะมันอ้าว <laughs> เออ แค่นี้พอก่อน ถ้ามีของสีฟ้าอะไรเงี้ยมันก็จะถือว่าฟาร์มเร็วขึ้นด้วยเนาะ ยังไม่จำเป็นต้องใช้ลูกแต่ถ้ามีของสีฟ้าก็ฟาร์มเร็วขึ้นนะผม อ่า เดี๋ยววันนี้ครับผมสิ่งที่พี่จะทำอ่ะ มันก็คือยากันสลบนะผม เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ใส่หินไม่ได้ เออทำ spark powder เพิ่มครับผม ยากันสลบเนี่ยต้องใช้เบอร์รี่สีขาวนะผมกับ spark powder นั่นเองครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า spark powder นะผมกับยากันสลบเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล spark powder อยู่ที่เลเวลแปดนะผมอ่าทำไม่ยากครับผมครับในดิสซิสคกนั่นเอง แล้วก็นี่ยากันสลบทำในเลเวลสิบเอ็ดนะผม ก็ทำเนี่ยมันจะมีเรื่องของค่าสลบอะไรหน่อยเนาะก็ต้องใช้ด้วยนะผมเผื่อไปด้วยนะ ถ้าไม่เตรียมไปอาจจะมีนอนล่อเล่อยู่แถวนั้นนะผมหรือว่าจะสายสดก็ได้ครับผมวิ่งชิวๆก็ได้เนาะอ่าโดยส่วนตัวเนี่ยลูกเนี่ยมันก็มีสิทธิ์หลับได้ด้วยนะทำไปเล่นไป <laughs> เพราะถ้ำที่เราจะไปมันเป็นแบบมันมีงูกับพวกอ่าแมงป่องเยอะเนาะต้องระวังนิดนึงครับผม หาทำอะไรเรื่อยๆคอยก่อนนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเรารอผลิตอีกสักพักหนึ่งแหละ อย่างที่บอกเดี๋ยวเช้านะผมเราเคลียร์ตรงส่วนนี้ก่อน เคลียร์พวกอาหารพวกน้ำอะไรพร้อมเดินทางนะผมแล้วเราก็จะไปกันครับผม เอ้า มีไหม ของลูกนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรจำเป็นก็อันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไป ฟางก็ไม่มีไม่มีใครมีเลยอ่ะ ไม่มีใครมีเดี๋ยวค่อยว่างเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มฟางนะผมตอนนี้ก็ เอาเนื้อเท่านี้ไปก่อนแหละ พี่ว่าการลงถ้ำการเดินทางครั้งนี้คงจะไม่ต้องใช้เสบียงเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวอีกอย่างเดี๋ยวกบเคโลโลมันจะหนักด้วยนะผมเพราะฉะนั้นเอาไปแบบพอดิบพอดีพอ อ่าอันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปครับผม เดี๋ยวจะหนักตัวลูกแต่จริงๆนะบางอันก็ไม่จำเป็นหรอกในตัวพี่อะ <laughs> ของหนูวันนี้เอา อย่าเพิ่งเอาน้ำหนักวันนี้ไม่เอาน้ำหนัก โอเคถือขึ้นหน่อยเพราะเราจะเข้าถ้ำครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนตรงส่วนนี้นะผมเรื่องของยากันสลบเนี่ย มันก็ต้อง คือทำไม่ต้องเยอะมากก็ได้เอาแค่พอแบบ พอจำเป็นใช้ก็แล้วกันเนาะอ่าแล้วเราก็วางไว้แบบนี้ครับผมพร้อมและห้าสิบสามอันพอ มาวันนี้ไปเลยลูก ไม่ต้องรีรอแล้วได้แล้วผมยากันสลบ มันไม่ใช่ยากันสลบดิเวลามันแบบวิงวิงอืมคาโนคาโนคาโนมาทำอะไรในบ้านมาทำอะไรในบ้านเออก็ว่าพาราตอวิ่งผ่านไปตอนนั้นอืมมันจะเหิมเกินไปแล้วนะผมตอนนี้ ยังเออยังไงยังไงอย่าหันหลังให้พี่อย่าหันหลังอย่าหันหลังให้พี่ไอ้หนูไอ้หนูอะไรอะไรอะไรนี่เรียบร้อยไปเด้ ฮ่า ก็นะผมตัวลูก <laughs> พี่พูดถึงเรื่องไหนวะไปพูดถึงตัวลูกเออพูดถึงนี่ก่อนละกันเรื่องขวดโหลน้ำนะผมเมื่อวานเราก็ทำขวดโหลน้ำด้วยนะผม อ่ะเดี๋ยวเราไปตักน้ำไว้กินกลางทางแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราก็สามารถไปเดินป่าเดินเขาได้แล้วนะผมถ้าเรามีขวดโหลน้ำเพราะว่าถ้าขวดโหลน้ำเนี่ยเรากักเก็บน้ำมันได้แบบไม่ไหลไง แต่วันนี้เราจะไปถ้ำตรงโซนข้างล่างนู้นนะเดี๋ยวบ้านเก่าเลยไปอีกนะผมไม่รู้จะไปถูกปะ ไข่ปลาตอเอาไปเป็นอาหารด้วย นี่ครับผมที่พี่เอากบไปเพราะมันกระโดดดึงๆดีนะตกที่สูงก็ไม่เจ็บแล้วก็ไปเร็วด้วยครับผมไอ้ดอนมันจะบินช้า ไปครับผม จะเจ็บไหมเนี่ย ดึงไม่เจ็บครับผมเห็นไหมแรปเตอร์อะไรแรปเตอร์อะไรแรปเตอร์อันแน่อันแน่อันแน่วิ่งหนีเอ้ยข้างหน้ามีเล็บยาวครับผมปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวมันก็เจอเล็บยาวตบตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นไง <laughs> สมควรแล้วอ่าเดี๋ยวเราว่ายตักน้ำก่อนแล้วกันนะครับผม ตั้งแต่มีขวดโหลเราก็ง่ายขึ้นกับการใช้ชีวิตแล้วเพราะว่าหนึ่งแล้วก็คือถ้าเราเอาถุงน้ำอ่ะมันจะไประเหยได้นะผมแล้วอาจจะขาดน้ำจนแบบว่าเลือดลดตายก็ได้เนาะ นี่แล้วก็นี่เป็นไงกระโดดเร็วนะกบนะ เราต้องอ้อมไปทางนู้นครับผมแต่ถ้าแบบเอาจริงๆถ้าพี่พายดอนมามันก็จะไม่โดน damage หรือไม่ต้องมาเสี่ยงอะไรเลยนะมันก็ดีไปอีกอย่างแต่ว่า พี่ว่าไม่รู้ดิพี่เดินทางด้วยกบมันเร็วกว่าครับผม <laughs> ถ้าไอดอนน้ำหนักเยอะๆมันก็ดีกว่าแหละมันก็บินไปได้เลยครับผมนี่เป็นไง ได้แบบว่าสัมผัสธรรมชาติด้วยนะผมเราก็ใช้เวลาเดินทางไปอ่านพร้อมนะผมน้ำพร้อมเสบียงพร้อมพร้อมทุกอย่างครับผมยากันสลบก็เวลาที่มันใกล้สลบเราก็ค่อยใช้เนาะ ไปเรื่อยๆครับผมอันนี้ในช่วงส่วนนี้พี่จะไม่ตัดนะวันนี้เพราะว่าอยากให้เห็นการเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม คือพี่อยากเล่นไปเรื่อยๆจริงๆครับผม ฝ่าไม้ไม่ได้ฝ่าฟางไม่ได้ใช่ไหมกบอ่ะ <laughs> เออ ไปครับผมเรื่อยๆกันไปฮะใน YouTube นะผมเดี๋ยวนี้มันมีอ่าในการปรับคูณ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยลองปรับดูได้นะผมถ้าแบบบางทีคลิปช้าหรืออะไรเนี้ยหรือจะกออะไรเงี้ยนะครับผม แต่ในส่วนที่ ไม่ตัดตรงนี้เพราะว่าเราจะได้แบบเออเห็นทางไปด้วยใครอยากเดินตามทางพี่มาก็มาเลยครับผมตามหลังกันมาได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ก็อยากรู้ตัวเองด้วยว่า พี่จะหลงไหม <laughs> จำถ้ำไม่ได้นะผมมันไม่มีสัญลักษณ์บอกแต่คุ้นๆว่ามันต้องไปทางนี้แหละ ไม่รู้ล่ะเราก็เดินตามตามแผนที่ไปนะผมเพราะว่าจะผิดจะถูกมันก็ต้องลองใช่ไหมวันนี้เรามีเวลาทั้งวันนะผมในการเดินไปถ้ำแล้วก็ในการฟาร์มเนาะในการลงเข้าไปเก็บ artifact นะผมแล้วค่อยไปแลกของกันอีกวันหนึ่งแล้วกันไม่รู้จะทันหรือเปล่าต้องดูก่อนว่าเวลามันเหลือไหมถ้าเวลามันเหลือพี่ก็ไปเรื่อยๆครับผม ยาวๆกันไปฮะใช้กบนี่มันก็ดีนะนี่ กระโดดไปเรื่อยๆครับผมปึ๊บตึง ดึง <laughs> เออก็ก็ดีนะก็ดีนะใช้กบนะ โอเค เข้าป่ามาแล้วนะผม เออเรามาถูกหรือเปล่าวะ คุ้นๆแต่ว่าจำได้ว่ามีตรงนี้แหละครับผมแล้วก็พอเราไปถึงแล้วมันก็จะเจอช่องแคบๆนะผมพอเราเข้าไปแล้วมันก็ จะเจอนั่นแหละเจอรูถ้ำนะผมมันจะแอบอยู่เนาะ อันนี้เราจะบุกตะลุยไปทีละถ้ำเลยนะผม ไม่ใช่ว่าเล่นอ่าไม่กลับบ้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง <laughs> ไม่ได้เข้าดีหกถ้ำเลยนะของยังไม่มีนะผม โอเค แต่พี่ว่าพี่ใช้กบเนี่ย ยาวได้เลยนะผมทุกถ้ำ ถ้ำลาวาก็น่าจะได้นะ ใช้กบกระโดดนี่ถือว่าดีนะ กบตัวเดียวพอครับผมต้นใหญ่พี่ไม่ค่อยได้เล่นกบใช่ไหมในโหมดอื่นนี่ นี่ โหมดนี้แหละเอาชีวิตรอดเนี่ยจำเป็นมากกับกบเนี่ยจำเป็นมากครับผม แต่น้องกบจะ อ่า ในส่วนเลือดจะน้อยหน่อยเนาะ damage มันจะค่อนข้างจะเบา มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับผม แต่มันยิงถอยหลังไง เออ ใช่ป่าวะ <laughs> มันจะมีช่องแคบๆนะผม เออ มันถูกป่าวะเนี่ย เอ นี่เราก็เดินทางมา สักพักแล้วนะ สักพักใหญ่ๆแล้วนะ จริงๆแล้วก็สักพักใหญ่ๆแล้วทำไมมันไม่เจอถ้ำสักทีวะ โอ้ แล้วป่าก็คืออย่างรกครับผม น่าจะไป เอ้ยแฮมี airdrop ฮั่นแน่ นี่แหละมั้งจำได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดีป่ะ ไม่ได้ดูมาด้วย รู้งี้เข้าไปดูไอ้ระยะถ้ำจากใน Ark Brutal มาก่อนดีกว่า <laughs> มาแบบสดก็งี้แหละจำทางก็ไม่ค่อยได้ เออ มีธนูหน่อย โอเค เดี๋ยวธนูทิ้งครับผม ไม่ใช้ฮะ เรามีธนูที่ดีกว่า ให้ artifact มันรีไปครับผม เหมือนจะจำได้ เหมือนจะจำได้ แต่ก็ไม่จำ <laughs> เออ ไปไหนดีป่าวะ ทุกคนเดินตามทางมานะผม หลงก็หลงไปด้วยกันนะฮะ ชิวๆกันไปครับผม เราจะไปเรื่อยๆฮะ ยังไงเราก็ถึง เชื่อดิ <laughs> เฮ้ย แต่ทำเนี่ยจริงๆใน Brutal ก็ไม่ค่อยได้ลงนะ ไม่ค่อยได้ลงแล้วนะผมใน Brutal เนาะ ก็ไปก็ ส่วนใหญ่จะไปลงอ่ะจริงๆใน Brutal ที่พี่เล่นอ่ะ มันจะไปลงถ้ำเยตินะผมไปหาพวกก่อเหล็กอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ถ้ำสกายลอด อ่า โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้ำกลางอ่ะถ้ำที่มันแบบว่าต้องใส่หน้ากาก เอ้ย นี่นี่ตรงนี้ไง ใช่ดิ ใช่ดิครับผมเนี่ยเป็นตอกซอยเล็ก ๆ แบบนี้แหละชัดเลยครับผม ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือหารูนะครับผม อ่า มันจะมีรูแบบไม่ใหญ่มากนะครับผม อยู่ไหนวะ อ้าวนี่ไงครับผม เรียบร้อยฮะ เจอถ้ำแล้วครับผมวู้ โอเค เปิดมิติใหม่ครับผม ประตู อ่าถ้ำข้างล่างฮะ เดี๋ยววันนี้เราเข้าถ้ำเลยนะผมเป็นครั้งแรกในโหมดนี้เนาะ ก็มา ใครจะมีกบไม่มีกบก็ไปได้นะผม จริงๆ พี่เดินเอาก็ได้แต่พี่เอาโกนน้องกบมาแล้วนะผม เราก็ไปด้วยกันนะ มาตามกันมาเลย ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่ามันมันออกถ้ำเร็วก็จะรีบไป ไอเขาเรียกอะไรวะ <laughs> ไปแลก artifact นะผม ยิงบูดยิงเบอร์ จำจำไม่ค่อยได้ว่ะทำเนี้ยจริงๆแล้วมันก็มีพวกงูอะไรเยอะเนาะที่ว่าพี่ทำพาทำยาเนี่ยยาการสลบนะผมเพื่อที่ว่าเวลาเจองูฉกหรืออ้าว ไอ้ปามี่เอาอีกแล้วเรา เออ เวลาโดนงูฉกหรือแมงป่องต่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมันช่วยได้นะผมแต่ไม่แน่ใจว่าใช้กับลูกได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปสู้ดูนะผมแล้วจะได้รู้ว่าใช้ได้ไหมเดี๋ยวพี่ลองใช้กับลูกด้วย ถูกไหม มันเลือกได้สองทางนะจำได้ว่าทำเนี้ยแต่นี้พี่เลือกมาทางขวา ตามมาเลยครับผมตามมาเลยนะฮะหลงก็หลงไปด้วยกันอันแน่แมงมุมแมงมุมแมงมุมนั่นแน่เข้ามาเข้ามาเข้ามาได้ไหมหนูหนูหนูมาดิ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะไปก่อนไปก่อนไปก่อนเหลือป่องเหลือป่องกับแมงมุมอีกตัวยังไงยังไงครับยังไงครับยังไงครับผมยังไงครับผม โอ้โหแลบลิ้นแผลแบบแลบลิ้นแบบเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งครับผมอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวเรียบร้อยไปตามกันครับผม เออ ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ Explorer Note อ๋อเป็นเจ้าขาปูนะผม โอเค ก็ทำนี้ไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับผมซึ่งเราก็ ถ้าไปเรื่อยๆก็จะเจอ artifact นะครับผม แต่ของเนี่ยจำแต่จริงๆแล้วถ้ำเนี้ยมันมียาคูณสิบอยู่นะมีนะมีแหละยาคูณสิบอ่ะ อยากได้นะผม จริงๆไม่อยากได้อย่างอื่นเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเกาะเหล็กอะเกาะพี่จะไปฟาร์มอยู่ที่ถ้ำเยติเนาะ ไปฟาร์มเกาะที่ถ้ำเยติด้วยแล้วก็ไปหาปงหาปืนที่ถ้ำสกายลอดอะไรประมาณนี้เลยสองถ้ำเนี้ย โอเคอัพเยอะด้วย แล้วเราขี่กบไปเก็บไอ้นั่นวะใช่ไหมมันปลดล็อกโอ้โหเลเวลอย่างเยอะเลยนะผม ขึ้นอย่างเยอะไอ้ Explorer Note อะ โอเคต้องระวังเอ้ยแน่แน่นั่นแน่งูเลื้อยเลื้อยมาเหรอมาดิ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงมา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 อีกทีเอ้ย เรียบเรียบร้อยครับผมโอ้ กว่าจะตายได้ damage ไม่ถึง <laughs> damage ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับผม มา อะไรที่มันสบายกระเป๋าขึ้นบ้างเนี่ย แบ่งให้ลูกดูนะผมมาเดี๋ยวพี่จะลองใช้ให้ดูนะฮะมันจะลงไหม เพราะว่ารูปมีค่าสลบขึ้นเยอะแล้วนะทุกคนดู อ้ายเห็นไหมมันลงหน่อยๆป่ะเหมือนมันลงนะพี่ว่ามันลงว่ะ ก็ดีเลยนะผมทุกคนเออ ของพี่ก็ต้องใช้ด้วยเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งกับลูกอ่าเราแบ่งกันครับผมยังไงพาลูกมาแล้วผมก็ต้องช่วยกันอย่าให้ลูกสลบเลยนะผมปกป้องคือแบบไหนเราจะต้องสู้ด้วย แล้วเวลาเราเก็บ artifact นี่บอกเลยมันจะเกิดพึบพับเยอะเลยนะผมก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับผมเฮ้ยไอ้ป่องเองนี่เองนี่มาร่วมวงอะไรอะไรกันครับอะไรกันครับเออเดี๋ยวจะ up damage กบรัวๆแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ ยังไงยังไงครับยังไงครับยังไงยังไงเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเออแน่แน่เดินถอยหลังเดินถอยหลังโอ้ยังตีไม่โดนเลยนะแมงป่องยังตีไม่โอ้โหไปอีกแล้วไปอีกแล้วตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งยังไงยังไงไม่ตามพวกไปโอ้โห นั่นแหละมัน โอ้โหมันเนี่ยกบมันดีอย่างนี้จริงๆว่ะ นี่ไงเรียบร้อยครับผมดันถอยหลังนะถ้าไม่มีตัวที่แบบพุ่งมาบุกเลยจริงๆอะไรเงี้ยมันจะดันถอยหลังเลยนะผม ถือว่าดีมากฮะใช้ดีอะกบ เดี๋ยวพี่ก็ถ้ำนี้ปุ๊บแล้วก็ออกไปต่อถ้ำลาวาเลยไหมยังไม่ได้กลับบ้านง่ายหรอกครับผมจริงๆควรจะไปจับเอ็กกิโลแล้วไปฟาร์มเหล็กก่อนนะเอาไปทิ้งทวนไว้ก่อนนะผมแต่นั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้คิดอะไรอยู่อยากได้ของดีๆครับผมเผื่อฟาร์มมือฟาร์มอะไรบ้าง ถ้าอยากได้ของดีๆนะแนะนำเลยครับผมต้องลงถ้ำเท่านั้นนะทุกคนในโหมดนี้เราจะเล่นเอาชีวิตรอดไปวันๆซึ่งพี่จะไม่รีหาของเนาะ โอเค แมงมุมนี่สบายบือเลยอะ เพราะว่าถ้าเกิดพี่รีหาของมันจะไม่ใช่เอาชีวิตรอดไปวันๆไงพี่ได้อะไรมาพี่ก็ถ้าไม่ถูกใจก็ค่อยมาฟาร์มใหม่อะไรประมาณนี้แล้วกันนะผมแล้วจะได้ดูกันไปยาวๆฮะดูกันไปเรื่อยๆเลยเนาะ จะได้รู้แบบว่าการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะว่าแต่ละวันเนี่ยมันทำอะไรกันบ้างเนาะ นี่แหละแต่ละวันก็จะช้าแบบนี้แหละทุกคนทำใจฮะทำอะไรกันบ้างทำใจ <laughs> ทำใจครับผมช่วงแรก มาเดินมา ดีนะแบบเอาคบไฟมานะผมถ้าคบไฟหมดนี่แย่เลยไม่ได้เอามาเผื่อด้วยโอ้โห ทำอะไรไม่เตรียม ดันเรื่อยๆเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับผม โอเค หนักตัวชิเป่งเลยลูกพ่อ <laughs> หนักตัวไอ้ไงดันลงไปให้หมดเลย <laughs> ฮ่าฮ่า ไอ้หนูแมงมุมอย่าห้ากับพี่ ไปครับผมโอ้โหกบนี่ใช้ได้ดีมากครับผมเอ้ย เนี่ยถ้ามีแต่ตรงเขียวๆเนี่ยคือใกล้แล้วนะผม ใกล้แล้วจริงป่าวะใกล้แล้วจริงหรือเปล่าวะ <laughs> เออจำทางไม่ค่อยได้ไม่ได้มานาน ต้องลงน้ำใช่ไหม เอ้ยดีเลยนะผมเราได้แบบไม่ต้องหิวน้ำด้วยอ้าว artifact ข้างล่างอันนี้เป็น artifact น้อยนะผมเขาเรียก artifact น้อยนะ เป็นแบบว่าอันย่อยออกมาอีกทีเนาะไม่ใช่ artifact จริงนะผม โอ้ได้ที่ขี่ว่ะทุกคนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหนัก โอ้ยแล้วลูกหนักด้วยต้องทิ้งเลยวะเนี่ย ทิ้งไปก่อนเอ้ยธนูก็เอามาซะเยอะเลยมันจะไปลบกับใคร <laughs> ก็ลบกับไอ้พวกเดียแหละสัตว์ในถ้ำเนี่ยแหละครับผม ยังไงแมงป่องยังไงโอ้โหได้ที่กี่ว่ะทุกคนได้ที่กี่ raptor ว่ะเขียวๆด้วย เขียวๆด้วย ยังไงยังไงแมงป่องยังไงมามาได้ทั้งวันนะบอกเลยได้ทั้งวันนะเจออย่างนี้ไม่ไม่ไม่รอดครับผมไม่รอด โอ้โหเดินเดินถอยอย่างเดียวเดินถอยอย่างเดียวไม่เข้าไม่เข้าแบบนี้ก็เรียบร้อยไป โอเค โอ้โหที่ขี่ว่ะที่ขี่ raptor สีเขียวว่ะแต่พลังป้องกันไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่แต่เป็นสีเขียวก็ยังดีครับผม แบบเราไม่ต้องทำด้วยนะ เออ ตรงไหนวะเนี่ยทางไหนต่อวะเนี่ย <laughs> เดินเหมือนหลงครับผมเขาเรียกเดินเหมือนหลงฮะ อ้าวลูกเข้าไปไม่ได้เหรอโอ้โห อันนี้เหมือนเขาปิดทางแล้วนะความจริงต้องเข้าไปได้มากกว่านี้นะแล้วแต่มุดตรงนู้นไม่ได้โอเคเดี๋ยวพ่อไปเองลูก ซอฟปีดแล้วก็แอคแท็กไว้นะ อ่ามีใครมาตีนี่จัดเลยนะหนูนะไม่ต้องรอพ่อ ของเราก็วิ่งเท้าเท้าแตกไปก่อนครับผม ไม่มีว่ะไม่มีตัวอะไรเลยว่ะ เฮ้ยแมงมุมเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนไม่มียังมีเองอยู่ตัวหนึ่งโอเคตัวเดียวนั่นแหละ แต่ถ้าเข้าไปข้างในนั้นน่ะเห็นไหม artifact เห็นแล้วผมแต่ว่าถ้าเข้าไปข้างในนั้นก็จะ อาจจะเจอตัวอะไรพินเซอร์ไพรส์ครับผม <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรไหมมีแค่ป่องครับผมเห็นแค่ป่องแหละ โอเค มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วนะเฮ้ยทำไมมันน้อยจังวะมีแค่ตัวเดียวเนี่ยอย่าห้าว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  เรียบร้อยอะผมหมดแล้ววะ มีแค่นี้ โอ้เบาบางมากครับผมทุกคนก็โอเคครับผมได้ artifact ง่ายก็ดีนะครับผมเออไม่ต้องลบเยอะ <laughs> ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับผม โอเคครับผมนี่ก็คือ container artifact นะครับผมตู้เก็บ artifact นะฮะวู้ เก็บ Explorer Note ก่อนอ่าเราเก็บเองเราเก็บเองอย่างเงี้ยเลเวลมันจะบวกเรานะผมแต่ว่าถ้าให้ลูกเก็บก็จะเป็นบวกที่ลูกนั่นเองครับผม โอเคไหมเราก็ถึงกับอัพเลเวลเลยนะเว้ยทำเป็นเล่นไป เลเวลเพิ่งอัพมาเองอัพอีกแล้วครับผมอย่างนี้ได้ใจไปเลยฮะ เอาละครับผมวันนี้ ขอเอาไปเลยนะ Artifact of the Hunter ครับผม ไปได้เวลากลับบ้านทางนู้นไม่ใช่ไอ้นี่นะความจริงมันเข้าได้สองทางนะ แต่เราเข้าทางนี้มาแล้วครับผมเราก็ต้องกลับทางเดิมนะฮะเราเข้าทางไหนกลับทางนั้นจะได้ไม่หลงนะผมโอเคเราพาลูกมาได้ถึงแค่ตรง ตรงที่เราปล่อยไว้นั่นแหละ มา ไปครับผมกลับบ้านนะเราได้ artifact แล้วแน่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 มามายืนรอมายืนรอพี่เหรอ อ่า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 ยังไงยังไงยังไงยังเรียบร้อยครับผม ทำมาเป็นใจมายืนรอพี่ โอ้โหตรงนี้สวยดิเอ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกพี่จะหลับนะนั่นโอ้ยทางตันอีก เฮ้ยลูกจะหลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบวกแล้วล่ะทุกคนต้องบวกแล้วล่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหโอ้โหลูกลูกจะหลับลูกจะหลับเราต้องช่วยลูกครับผมปกป้องก่อนปกป้องก่อนเดี๋ยวลูกหลับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหมาเป็นขบวนบาเลตเลยมามาเป็นก็โอ้ยทำไมตอนเราเข้าทางนั้นมัน มันนิดเดียวเองนะผมโอ้โหตอนจับโคตรเยอะเลย ตอนเรามามันแป๊บเดียวเองนะโอ้โห โอ้อ้าว <laughs> เอาอีกแล้วนะลูกนะเออ เอาของออกก่อน แต่ไอ้เจ้ากบเนี่ยขนาดว่าน้ำหนักตัวมันเนี่ยกะ อ้าว น้ำหนักของกับน้ำหนักตัวเนี่ยมันขนาดว่ามันเหลือนิดเดียวนะมันยังกระโดดไกลมันก็ยังกระโดดเร็วเลยครับผม อันนี้ artifact ที่เรามาทำมาใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าอันนี้เป็น artifact โอ้เอาไม่ได้ด้วยเรามีแล้วชัดเลยครับผม นี่กูวนกลับมาทางเดิมเหรอเนี่ยโอ้ย <laughs> โอ้โหมันจริงว่ะพี่วนกลับมาทางเดิมครับผมทุกคนไอ้บ้าเอ้ย ก็แค่ตอนมาเข้าทางนู้นตอนกลับมาออกทางนี้เออเจริญเถอะ <laughs> คือแบบ โอ้โหเราต้องมากลับมาโอ้โห โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยจะมาฮ่าจะมาฮ่าเต็มเลยเต็มเลยไปดิไปดิโอ้โห โอ้โหดูมันยิงเยอะเกินครับผม มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วไหมโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงเฮ้ยแต่มันเยอะมากเลยว่ะทุกคนโอ้โหสู้ต่อมีเสียงหลับนะเนี่ย เอ้ยตอนมานิดเดียวเองตอนกลับโอ้โหมือภาพครับผม ขอก่อนขอขอไฟขึ้นก่อนขอไฟมองไม่เห็นมองไม่เห็นทางเอ้ยโอ้โห แมงมุมว่าแมงมุมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกเดี๋ยวพ่อจัดการพ่อจัดการมันเองนี่นี่มาดิมาดิมาดิเออเออพ่อขี่จัดการจัดการมันเออเออเรียบร้อยไปแล้วครับผม เฮ้ย เอ้ยตะขาบ โหมันยิงของไอ้นี่เลยเหรอ เฮ้ยมันยิงของแตกเลยครับผมตะขาบโอ้โหมันตีทะลุเกาะนะฮะมันตีมาถึงพี่เลยอะโดยปกติลูกจะรับ damage ก่อนนะฮะแต่โอ้โหอันนี้มันเล่นโอ้โหเรียบร้อยไปครับผม damage ทะลุมาถึงพี่เลยแล้วก็ย้ำตลอดนะผม อย่าไปเอาดาบตีตะขาบนะฮะ เคยมันแล้วนะผมหงายท้องตึงเลย <laughs> มันสะท้อน damage นะผม ได้อยู่ไหมลูก ค่าสลบรถอยู่นะ เออ ให้ลูกกินด้วยครับผมแบ่งกันกินนะ คือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ดูอีกขนาดว่าพี่ทำ อื้อหือ ไม่เอาละ ไปดีกว่าครับผม โอ้ย ขนาดว่าพี่เอายากันสลบมานะ แล้วมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย ถ้าไม่เอายา โอ้โห ดักหน้าดักหลังเลยอะไรวะ ตอนเข้ามาไม่ค่อยมีเลยนะ พูดไม่จบเลยเนี่ย โอ้โห ยังพูดไม่จบเลย มากันพึบพับ ก็ไอตัวของค่าสลบมันขึ้นเร็วมากเลยเนาะในถ้ำนี้นะผมก็ระวังกันหน่อยนะฮะถ้าจะมานะผม มีลูกมาแบบนี้ยิ่งดีเลยนะผมจะได้หลับไปกับลูก <laughs> เออ จะได้หลับด้วยแบบว่าพิษยาสลบด้วยกันนะผม เกาะแตกหมดเลยอะ เนี่ย โอ้โห ของจริงว่ะ ของจริงว่ะตะขาบว่ะ ต้องไปหาถุงมือไอ้กางเกงหน้าผมของเหล็กๆนั่นแหละ ไปครับผม โอ้ย วันนี้ก็เรียบร้อยครับผมเราได้ artifact ออกมาแล้ว จะแลกทันหรือเปล่าเนี่ย ไปถึงจะมืดหรือเปล่า เดี๋ยวดูถ้าตอนตกกลางคืนแล้วก็ยังไม่ไปวันนี้ครับผมพรุ่งนี้ค่อยไปแลกเนาะ โอเค ออกจากถ้ำได้แล้วนะผม มันมืดๆปะเอ้ยมันมืดนี่หว่าทุกคน โอเคครับผมเราออกจากถ้ำได้แล้ว แต่เดี๋ยววันนี้เราขอนอนนี่แล้วกันนะผมซึ่งข้างนอกมันมืดแล้วอะมืดมากแล้วด้วยนะผมทุกคน โอ้โห โอเคลูกพ่ออ้าว คบไฟดับอีก โอ้ย แล้วเรามีคบไฟมาอันเดียว จะนอนยังไงเนี่ย ไม่มีไฟเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวตัวอะไรวิ่งเข้ามากัด โอเคครับผมทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอนอนแล้วผมมันดึกมากแล้วนะฮะ ตอนนี้โอ้ยมืดมากเลย นอนนี่กัน เจ้ากบเคโลโล โอเคครับผมเดี๋ยวพี่พาลูกนอนก่อน เอ้ยเดี๋ยว up level ก่อน level up อีกแล้วลูก เลเวลเรานี่หว่านึกว่าของลูก เฮ้ยทำไมมัน up ตั้งสามเลยเหรอ โอ้โห มันเกินไปครับผม โอเคครับผมทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม นอนแล้ว มืดมากเลย